เฮ้ยโอ้
ตัวนี้ก็คว่ำนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ลาบูบูนะคะทุกคน โอ้โห วันนี้น้อง Aliz จะมาคีบลาบูบูอยากได้มากๆ น่าจะได้อยู่นะ <laughs> ฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่พ่อ
เอามาดูกันสิ
ต้องลองเอาตัวที่นอนคว่ำหรือเปล่า มีไหม
ภาพยังไม่มีเลย
หรือไม่ก็ล็อกคอล็อกอะไรอย่างเงี้ยให้ได้เฮ้ยพูดเหมือนง่ายแต่ว่ายากมาก เฮ้ย จะได้เปล่า
คนละปล่อยเลย
แปว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ปั๊มให้แล้ว
มันชิดอ่ะ
ลุกกันแล้วกัน ย่ามันจะคว่ำให้ยังไงล่ะเนี่ย
ได้ไงอ่ะ
หัวเข้า
รีบกดเลย
เลดบายกดปุ่ม
เอากดเลย
อุ้ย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 เนี่ยตามสุดแล้วเนี่ยต้องเติมตังค์แล้ว
หมดแล้วอ่ะ สิ กดเลยค่ะ ได้ไหมไม่ได้ ตอนนี้เหรียญของเราเหลือแค่นี้ Aliz
ขอเรียนแม่
ตอนนี้เหรียญเราเหลืออยู่5 เหรียญนะ โอเคไหม อ่ะหยอดเลยค่ะ <laughs> สาธุขอให้ได้เหรอ แต่ว่ามันไม่มีตัวครอบแล้วลูก ก็ยากนะ กดเลยค่ะ
ว้าว
มันไม่มีแล้วลูก เมื่อกี้เกือบได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราจะสู้ต่อไป เพื่อลาบูบู
ขอให้ได้ค่ะ
อ่ะกดเลยค่ะ อ๋อ คุณขอ
มันไม่มีเหลี่ยมแล้ว
พ่อเปลี่ยนไหม
ไปข้างในอ่ะขึ้นไปข้างหน้ากดขึ้น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้เปล่า
กดขึ้นกดขึ้น กดขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกค่ะขึ้นอีกค่ะขึ้นอีก ไปอีกไปอีก
ไปข้างหน้านิดนึงนี่ด้านข้างหน้านิดนึง
โอเค เวลาพอดีเลย
ว้ายเฮ้ยนึกว่าจะได้
เวลาพอดีเลย โอ้ย
โอ้โห มันจะได้ตัวไหนเนี่ย กดเลยลูก
โอ้ยเกือบแล้วจับตั้งแล้ว
เฮ้ย
นี่เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วเหรอ
เหลืออีกหลายเหรียญอยู่ค่ะ
อ่ะ อ่ะกดเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้ยหล่น
โอ้โห
เกือบแล้วหล่นไปนิดเดียว
โอ้ ยนิดเดียว โอ้
หล่นเลย
ยเจ๊จะความแล้ว Aliz
ล็อกเลย
ให้ Aliz ลองคีบเองดูซิเผื่อจะได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่โดนขา สองเหรียญล่าง โอ้ยอ่ะ
<laughs> ลุ้นเหรอ
ดีใจมากเลยจะกระโดดไปเป็นหมาเลย
โอ้ยไม่เกี่ยวเหรอ บืด
ทำยังไงให้มันได้เนี่ย รางวัลนี้ต้องได้แล้วนะ Aliz มา อ่ะเลิกฟังครับ มันหนักหรือเปล่า อยู่ในก็คว่ำนะ แต่มันติดกระจกนะพ่อ
อะไรเลย
ไอ้ต๊อบ
ติดกระจกนะพ่อ
สุดแล้วอ่ะ สุดแล้วก็ไม่ได้แล้วนะ อืม เฮ้ย นี่ไงเออได้อยู่มันถึงอยู่มันหมุนพอดีอะ
เหรียญสุดท้ายแล้วเหรอ
อย่างสุดท้าย
เหรียญสุดท้ายแล้วนะ
ขอให้ได้เถอะ
ได้ไหมพ่อเล็งดูสิ น่าจะได้แหละ
อืม
กดเลย
ว้า
เอาอีกไหมมันออกมาแล้วนิดนึง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ดีด้วยนะคะบ๊ายบาย